สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของการถ่ายทอดสดโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งค่ะซึ่งขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะจักรีอนุสรณ์สถานเขาแก่นจันทร์จังหวัดราชบุรีค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือมวลชนคนราชบุรีนะคะรวมทั้งชน8เผ่าที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีพ่อค้าประชาชนหัวหน้าหน่วยงานราชการและก็พ่อค้า เหล่าราชการต่างๆนะคะก็มาร่วมแสดงความสามัคคีที่บริเวณแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านก็เช่นเดียวกันนะคะสามารถที่จะร้องเพลงชาติพร้อมๆกันดังๆค่ะในเวลา 18 นาฬิกาเอาละค่ะช่วงนี้นะคะดิฉันขอนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวต่างๆของจังหวัดราชบุรีและสิ่งที่น่าสนใจของจังหวัดราชบุรีก่อนค่ะ